สวัสดีนะคะ วันนี้คุณป้าพามาซื้อ number อันนี้เป็นของบริษัทแมกนัมนะคะ ของประเทศมาเลเซีย มีทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพุธนะคะ ออกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันนะคะ ซื้อหนึ่งเหรียญถ้าถูกก็ได้ สองพัน สองพันห้าร้อย ริงกิตของมาเลเซียนะคะ บ้านเราก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ซื้อหนึ่งริงกิตนะคะ
คนไทย
คนก็จะออกมาซื้อเรื่อยๆ มันมีสามบริษัทนะ อันนี้อีกบริษัทหนึ่งถูกต้องตามกฎหมาย เนี่ยซื้อมาแล้ว เก็บว่าคานิเซีย มีไม้สมอห้ามา
三三一
เก็บว่าคานิเซีย
三零三一三零。
คนก็มาซื้อเรื่อยๆ ขายดีดีขายหวย อันนี้ขนาดอยู่ข้างในนะ มีสามบริษัท
偷偷的哭。
ซื้อแล้วนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างรอลุ้น หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ของประเทศมาเลเซีย เอามาให้ชมนะคะ มีสามบริษัท เราก็ต้องซื้อสามบริษัทเนาะ เผื่อมันออก เผื่อมันออกเสร็จแล้วเราไม่ถูกมันออกอีกบริษัทหนึ่งเราก็เสียใจเราต้องซื้ออีก อันนี้เขาเรียกเป็นที่พึ่งทางใจเนาะ ความสุขทางใจ เนี่ย ถ้าถูกก็ได้เยอะนะ อันนี้ซื้อบริษัทเดียว แล้วแต่ถ้าเราชอบเราก็มันมีสามบริษัท เราก็ซื้อสามบริษัทเลยก็ได้ ซื้อห้าเหรียญสิบเหรียญ แล้วแต่นะคะ ถ้าห้าเหรียญนี่ก็ได้เยอะนะ หนึ่งเหรียญก็สองพันห้าร้อยนะคะ คุณป้าก็เอามาให้ชมเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ